เหลาจมูกหน่อย เห็นแล้วรับไม่ได้ ไม่มีจมูกเลย เธอสวยแต่เธอแปลกอีกอะ เห็นแล้วรับไม่ได้นะคะ ไม่มีจมูกเลย เสริมซะหน่อย คุณหมอ ขอคุณหมอหน่อยค่ะ ขอเชิญคุณหมอ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณหมอจัดการให้นะครับผม มาสิ โอ้ สร้าง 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 มาแล้ว คุณหมอเริ่มแล้ว จมูกหนึ่งข้าง โอ้ สวยมากครับ คนไข้ เห็นไหมครับ นี่คือสันที่คนไข้จะได้นะครับผม คนไข้ชอบตรงไหนครับ ตรงดั้งนะครับ แล้วก็ดั้งเดินไป ไปเชิดไหม ไปเชิดไหม เอาไม่เชิดมากค่ะคุณหมอ เอากลมๆมนๆแบบรับทรัพย์ ตรงนี้ ได้ครับ ได้ครับ นะครับ หนึ่งข้าง ว้าว แต่งหน้าหนีเที่ยวอะไรอะ แต่งหน้าทำงานค่ะ ถ้าไม่ทำงานไม่แต่งหน้าเลยค่ะ มาอีกข้างหนึ่งครับ คุณหมอมาแล้ว ใจเย็นนะครับคนไข้ ยังไง ยังไง ยังไงก็จะได้จมูกกลับบ้านอย่างแน่นอนครับ คนไข้อย่าดิ้นนะครับ ไม่เจ็บ นิดเดียว นิดเดียว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ปลายจมูกข้างนี้ขอแหลมกว่าอีกข้างหนึ่งได้ไหมคะ เรื่องมากแล้ว เรื่องมากแล้ว มึงจะเอาไหม จมูก จะเอาไหม หมอว่าไง นั่นไง ได้หรือยังครับ หมอว่าโอเคเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอ ครับ หลังจากนี้ก็อย่าลืมประคบผมนะครับ อย่าลืมแอลกอฮอล์นะ ได้เลยค่ะ ว้าว คุณหมอ ขอบคุณมากค่ะ นะคะ เรียบร้อยค่ะคุณหมอ นี่นะคะ งัดขึ้นมาให้เสร็จค่ะ เรียบร้อย จมูกหนึ่งแท่งนะคะ สักพัก สักพัก ไปไหนกันดีคะคุณหมอ เราต่อกันเลยดีกว่าครับ อย่าไปหยุดยั้ง อย่าไปหยุดยั้ง หมอว่านี่เลยครับ ทุบโหนกครับ ทุบโหนก นี่ นี่ นะครับผม ในเมื่อเราเป็นสาวหมวยจะไปทุบ นี่ เดี๋ยวโหงวเฮ้งมันเปลี่ยนหมอว่านี่เลยครับ กลางๆหน่อย กลางๆหน่อย นี่ อย่าทุบแรงนะคุณหมอ ตรงนั้นมันระวังเส้นเลือดนะคะ ได้เลยครับ เดี๋ยวหมอเอาลงให้นิดเดียว เดี๋ยวข้างบนขึ้นให้ด้วยนะครับ นิดนึงนะ นิดนึงไม่เจ็บ ไม่เจ็บ โอ้ คุณหมอคะ อย่าค่ะ โหนกได้หายไปแล้ว <gasps> หน้าอยู่กระชับมากเลยค่ะคุณหมอ กรามบ้างค่ะ กรามบ้าง อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ อย่าดิ้นนะคะ เดี๋ยวกรามเบี้ยว เรียบร้อย เบี้ยว เรียบร้อย อีก มีคนชอบโทรมาอีกแล้วนะคะ โอเค อย่าหันไปหันมาเยอะครับ โอ้ยเดี๋ยวหมอตัดผิด โอเค โอเค เรียบร้อย เสร็จไปแล้วหนึ่งข้างครับ คุณหมอเหมือนเกิดใหม่เลยค่ะ before เอา before after ค่ะคุณหมอโอ้มาครับ อย่าดื้อครับไปอีกข้างหนึ่งครับ ทางซ้าย เริ่มแล้วครับหมอเริ่มอ๋อเจ็บมากคุณหมอ ไม่เจ็บไม่เจ็บนิดเดียวนิดเดียว คุณหมอฉีดยาซึมแล้ว ฉีดยาให้โง่แล้วโอ้มันอยู่ตลอดไปไหมคะหมอ แต่ผมว่าคุณน่าจะโง่อยู่แล้วนะครับโอ้ก็ยังชั่วค่ะคุณหมอ โอเค ยังไงบ้างครับโอ้ตรงนั้นไม่ใช่เลยค่ะคุณหมอ เอาลงอีกได้ไหมคะเอาลงอีกได้ไหมคะอ๋อน่าจะเป็นประจวดหรือว่าน่าจะเป็นคนครับอ๋อขอโทษทีค่ะหมอ บอกให้หมอได้ ทำเป็นฝีมือของตัวเองนะ โอเค จะเสร็จยังครับหมออย่างนี้เดียวครับ หมุนไปหมุนไป นะ นะ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วมากันที่กรามกันดีกว่าค่ะ โอ้คุณหมอมันจะไม่ตายใช่ไหมคะตรงนี้มันมีเส้นเลือดใหญ่นะอย่าพูดเยอะครับอย่าพูดเยอะ พูดเยอะตบตายครับ โอเคค่ะหมอ ทำให้สวยๆนะคะ โอเคครับ นี่มาละ ขอเนียงด้วยค่ะคุณหมอ ไม่เอา เรียบร้อยค่ะหมอเราเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะอุ๊ยตรงนี้เยอะไปหรือเปล่า คุณหมอไม่เท่ากันค่ะคุณหมอเราได้ไงฉันไม่เท่ากันค่ะ